สวัสดีจ้า วันนี้ นักก๊อก พาไอมอน มาออกทริปทริปแรกเลยนะ งานแรกเลย เพราะว่าคนเลี้ยงไอมอนกลับบ้านไปแล้ว
ที่รักจ้ะ หาปลาให้แมว ถามม่อนหรือยังว่าม่อนกินปลาน้ำจืดหรือปลาน้ำทะเล
มอนกินแซลมอน
สักครู่มาดูผลงานนักก๊อกกัน
ผลงานจะเป็นยังไงยัง ไม่ ยังไม่รู้เลยนะครับ วันนี้ลมแรงมากเลยครับ สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันนี้
ดูบรรยากาศโดยรอบ
เงียบสงบ แต่ลมแรงมาก ดูน้ำดูลม ลมแรง เดี๋ยวคอยติดตามผลงานค่ะ เดี๋ยวอัปเดตให้ดู
นี่นะคะนักก๊อกปลาแมวต้องพกแมวแล้ว ไม่มีใครเลี้ยง มาแล้ว ตัวแรกของนามี่คือปลาหมอ ไซส์ก็พอได้นะ ตัวสวยสะอาดดี มาแล้วตัวแรกของนักก๊อก เป็นปลาอะไรนักก๊อกยกมา
ปลาตะเพียน
บินบินได้ไหม ไม่ต้องสวิง
ลมแรง
เอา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 ปลาหลุดหลุดเหรอ เอาเอาเอา ก็วางเบ็ดสิคะที่รักเออ
ได้เลย
เบ็ดเดี๋ยวมันลงน้ำไม่ได้ เออ
ลากสวิงออกลากสวิงออก ลากออกลากออก
ไหน มีไซส์มีไซส์ไหน ยกสิ เอาได้ปลาทูเหรอ
ได้ประตูประตู
ไหนดูซิยกปลาทูขึ้นมาดูหน่อยปลาทูน้ำจืดอ๋ออย่างนี้เหรอ อืมนักก๊อกมาอีกแล้วนักก๊อกมาอีกแล้วบินมาเลยนี่ นักก๊อกปลาบิน นี่ ลูกน้อยหอยสัง อืม มันก็จะประมาณนี้อะเนาะ พาเด็กน้อยมาตกปลามันก็จะอยู่อย่างนี้แหละ อาศัยว่าได้ออกนอกบ้าน ปลาไม่เน้น นี่
ทำอะไร หึ ตัวป่วนนี่ตัวป่วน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 เอ้ย แล้วก็ หันกลับมาที่ลูกนะก๊อก อ่อน ฮะ เหมือนเป็นแม่ลูกอ่อนเลยฮะ แมวก็ไม่ลงจากตัวจากหัวเลยฮะ ฮะ หนุ่ม
มาแล้วตัวที่สองของน้ำมี่ ใช้สวยอยู่พอได้กิน อันนี้ทำปลาร้าก็อร่อยนะไซเนี้ย
ว่านปลากินแล้ว วัด
ตัวแล้ว แล้ว มาแล้วนะก๊อกปลาแมวอ่าแล้วก็มีแมวอยู่บนหัวด้วย บนบ่าไม่ใช่บนหัว ไซส์สวยไหม
ได้แล้ว ตรง
อืม ไหนยกปลาหน่อย ปวดยัง
อ้วน ไปลงมาได้มั้ย ลงบ่อ
พ่อลูกอ่อนพ่อลูกอ่อน อ่านักก๊อกมาแล้วมาแล้ว ออกมาอีกตัวหนึ่งแล้ว ไซส์ใหญ่นะดู
แห้ววันนี้รอดแห้วแล้วครับ
อันนี้ม่อนมีอาหารแล้ว
รอดได้อาหารแล้ว
นี
ปลาไอ้ม่อนแล้ววันนี้
่ ได้อีกตัวแล้วไซส์ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไซส์ขยับขึ้นเรื่อยๆจ้ะนี่จ้ะอ้วนๆอุ่ยอยู่อุ่ยอยู่
ระวังรุดระวังรุด
นักก๊อกมาอีกแล้วนักก๊อกมาอีกแล้วไซส์สวยไซส์สวยสวย พ่อลูกอ่อนนะนี่พ่อลูกอ่อน มีแมวด้วย ตัวใหญ่มาแล้วอันนี้ตัวใหญ่จริงๆ <laughs> อันนี้น้ำมีได้เอง ไหนไหนนะก๊อกยกสิ โอ้ แล้วมาแล้วปลาคองอ้วนๆของนักก๊อกมาอีกตัวหนึ่งแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้นวันนี้ปลาเข้าดี ไซส์ใหญ่แค่ไหนนะก๊อกขอดูหน่อย
อ้วนปลาแมว
หา ไหน ก็ได้อยู่นะ ตัวเบลเลอร์เลยตัวนี้ดีนะว่ามีสาย safe พอดีมีโทรศัพท์สายเข้า ดึงคันเบ็ดล่วงน้ำเลยดีติดสาย safe ไม่งั้นนะนะก๊อกเลยโอ้โหได้เปียกน้ำแน่นอนเลย ได้ได้ได้มีฮาเหมือนนานัทอะ ทุ่นก๊อกกำลังป๊อกป๊อก เอากินพอดีเลย โอ้ยจังหวะดีมากเลย ไงนี่ไง ริมคลองจ้องทุ่นหลิวภูทร
ฉายานักกอกปลาแมวนะ
แล้วก็ปลาแมวหลิวภูทรดูท่านั่งกับพื้นไม่ต้องมีเก้าอี้ไม่ต้องมีบัลลังก์เนาะ นั่งแม่งกระดินเลย อย่างนี้แหละหลิวภูทรอุปกรณ์ไม่เยอะ โอ้ หมอนี่แม่ ไอเฮ็ดเป็นตะนายแท้ ไหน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 นักก๊อกมาอีกแล้วนักก๊อกมาอีกแล้วตัวใหญ่ด้วย ไหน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  ขอดูไซส์ด้วยโอ้ปลาไซส์สวยอ่ะ อืม ก็ไซส์ใหญ่อีกทีอีกทีนึงแล้วก็บอกมีไซส์มีไซส์ตื่นเต้นอีกแล้วมาให้ตื่นเต้น อือโอเคโอ้ย สวยอะไซส์ปลาอ้วนอวบมากเลยอะ อืม อืม นี่นางไปนั่งชมวิวมาเนี่ยนางก็กลับมาแล้ว อ่าดูไอมอนนะ มันเห็นนกกระจอกกับนกเอี้ยงสองสามตัวมันพยายามจะไปหานก เอาหันมาทางนี้นักก๊อกก็งัดปลาเอา เอา ดูนักก๊อกได้ปลาไซส์ไหน ว้าว มีไซส์ ว้าว สวยอ่ะ
เป็นเดมอน
ไอมอนไดมอนด์นี่น้องเพชรนะครับ
อืม อืม
เป็น
น้องเพชร
เป็นเดมอนแล้ว
อืม ตาเป็นสีฟ้า
แมว หรือจะเป็นแมวน้ำหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> มาอยู่กับน้ำ นี่ครับลูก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 รักนักกอล์ฟนะครับลูกรักนะครับต่อไปนี่สงสัยจะไปไหนไปด้วยเลยไหนจะเป็นเงากันแล้วนะครับ
โลโก้ เป็นโลโก้นะก๊อก
ดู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  นี่ นี่ลูกลูกรักครับลูกรัก อ่าน่ารักครับน่ารัก เฮ้ยหล่อเหมือนกันนี่
สวยสวย
ตัวเมีย
ตัว
ตอนนี้มาดูนะก๊อกเอาปลาขึ้นนะวันนี้สรุปยอดปลากันว่าจะได้แค่ไหน นะก๊อกเอาขึ้นมาดูซิว่าจะได้แบกหรือได้หาม
เดี๋ยวมาชมปลารวมกันนะครับว่านั่งบิวกัน อยู่ริมคลองโอ้โหไม่น้อยนะครับ
ได้เยอะมากวันนี้
ไม่น้อยเลยนะครับหมอโบ้ด้วย
ไซส์ไซส์ไซส์
นี่ นี่นี่นี่โอ้โหตัวผู้ด้วยหัวปากคอแดงมาเลยอ่ะ
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่วันนี้
ไอ้ตัวนี้ตัวผู้กำลังขุดหลุมนะเนี่ย อืม
โอเควันนี้ได้
สวยงามเลย
วันนี้ได้แบกได้หามกลับวันนี้
เป็นน้ำเป็นเนื้อเลยเนี่ย
<laughs> น้าเอ็มน้าเอ็มแวะมาเที่ยวหาวันนี้
สามโล
<laughs> น้าเอ็มแวะมาเที่ยวหาแวะ แวะมาเยี่ยมไอไอมอน นี่น้าเอ็มแวะมาเยี่ยมไอมอน วันนี้
ผมไปตกสลิดมานะครับก็เลยแวะมาหานักก๊อก
ตรงนี้สลิดหาตัวยากครับ
สลิดค่อนข้างยากครับเอาใจยากด้วยลมแรงด้วยโหเล่นวันนี้แบบ เลย
เดี๋ยวพาเขาดู ไว้สวย
กำลัง
ก็ในคลองก็มีปลาหลากหลายสายพันธุ์นะครับตรงนี้นะครับแต่วันนี้ผมผมนึกว่าจะเจอฉลามดำนะครับ
นี่เก็บขยะกลับด้วยนะครับขยะใครไม่รู้
เก็บขยะด้วยไอ้เก็บขยะด้วยนะครับผมนะฮะ
คนอื่นนะขยะตัวเองเก็บแล้ว
นะครับ นี่นะครับ
เหลือขยะคนอื่นเนี่ย
ก็จะมีบ้างครับ นักตกปลาทุกท่านนะครับก็ตรงนี้นะครับเป็นจิตสำนึกของเราเลยนะครับเวลาเข้าหมายแล้วนะครับหลังจากตกเสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมสำรวจรอบๆตัวนะครับว่าเราเอาขยะหรือว่าเอาอะไรเข้ามากินนะครับ ก่อนจะกลับนะครับก็สำรวจแล้วก็เก็บกลับบ้านไปด้วยนะครับ นะครับอย่างนี้ถือว่าถือว่าพิเศษ special นะครับนอกจากของตัวเองแล้วนะครับยังเก็บของชาวบ้านกลับบ้านไปด้วยนะครับ
เนี่ยขวดเหล้าเอามาได้ครับเอากลับไม่ได้
นะครับเมาไงครับ
ที่สำคัญครับถังขยะอยู่แค่นี้เองครับ
โอ้โหถังขยะอยู่แค่นี้นะครับอ่าครับต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับนักตกปลาทุกท่านนะครับเรื่องของการเข้าหมายแล้วก็การรักษาความสะอาดบริเวณหมายนะครับเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับสิ่งแวดขยะมันก็ไม่น่าชมน่ามองนะครับแล้วก็ชาวบ้านย่านนี้ก็คงจะไม่ต้อนรับเรานะครับ
รังเกียจค่ะ
เขาจะไม่ต้อนรับให้เราเข้ามานะครับอันนี้ก็เข้ามาจอดกันสุดซอยเลยนะครับตอนนี้มัน เหมือนก็จะเป็นถนนส่วนบุคคลด้วยนะครับ
ใช่ครับด้านในเป็นที่ส่วนบุคคลนะครับนะครับ
ที่บุตรส่วนบุคคลนะครับถ้าตรงนี้ถ้าไม่ช่วยกันรักษานะครับอีกหน่อยนะครับตรงนี้ก็จะติดป้ายนะครับ <laughs> ติดป้ายห้ามตกนะครับโอเคนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ
เขารักกันมาก แล้วเขาก็จะช่วยกันผูกเบ็ด โอ้ยอืมมั่นใจนะ มันเป็นยังไงเล่าอาการให้ฟังหน่อย <laughs>